ยี่สิบเก้า พฤษภาถึง สี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สัปดาห์นี้จะมีข่าวดีอะไรเกิดขึ้นกับคุณกันบ้างคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้ โอ้โห ต้องบอกเลยสัปดาห์นี้ข่าวดีที่จะเกิดขึ้นกับคุณคือความยิ่งใหญ่เออมีโอกาสที่ชีวิตของคุณจะเจริญเติบโตก้าวหน้าหรือได้ยิ่งใหญ่มีชื่อเสียงโด่งดังเป็นคนใหญ่คนโต ในเรื่องของการงานเป็นไปได้เหลือเกินว่าคุณอาจจะได้ข่าวดีบางอย่าง คุณอาจจะได้รับมอบหมายให้เป็นคนที่ดูแลควบคุมโปรเจกต์ใหญ่ๆหรืองานใหญ่ๆหรือเป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีโอกาสได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งหรือได้โอกาสดีๆที่จะได้เป็นเอ่อเขาเรียกว่าได้เป็นผู้บริหารหรือเป็นคนจัดการอะไรบางอย่างได้ตำแหน่งที่ใหญ่โตเพิ่มมากขึ้นนะหรือถ้าเกิดคุณหางานอยู่ก็ต้องบอกเลยโอกาสที่คุณจะได้งานโดยเฉพาะในตำแหน่งสูงๆมีสูงมากเลยนะส่วนถ้าเกิดว่าคุณทำธุรกิจอยู่ต้องบอกเลยโอกาสที่คุณจะได้ขยับขยายสาขานะหรือว่าเติบโตในเรื่องของธุรกิจมีสูงมากๆมีโอกาสที่จะเอ่ออาจจะได้ทำงานอะไรเกี่ยวกับต่างประเทศก็ได้นะคะเออนำเข้าส่งออกหรือรวมมารวมกระเอ่อรวมกระทั่งในเรื่องของออนไลน์หากคุณทำงานออนไลน์มีโอกาสว่าคุณจะมีชื่อเสียงโด่งดังหรือเป็นที่รู้จักของคนทั่วไปค่อนข้างมากเออทำให้คุณเจริญเติบโตก้าวหน้าพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ใครที่ทำงานเกี่ยวกับออนไลน์เอ่อเป็น content creator หรืออะไรต่างๆมีโอกาสจะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จักมักจีแบบทั่วโลกเลยนะ ส่วนในเรื่องของการเรียนก็ต้องบอกเลยมีโอกาสที่คุณจะเรียนจบสอบผ่านสอบได้ประสบความสำเร็จเลยจากความรู้ความสามารถของคุณต้องบอกว่าสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แห่งชัยชนะสัปดาห์แห่งความสำเร็จสัปดาห์แห่งความยิ่งใหญ่ของคนที่เลื่อนฟีดมาเจอคลิปนี้หรือตั้งใจดูคลิปนี้ก็แล้วแต่นะคะคุณจะยิ่งใหญ่คุณจะเติบโตคุณจะก้าวหน้าคุณจะรุ่งเรืองคุณจะรุ่งโรจน์เออนะส่วนในเรื่องของความรักถ้าโสดอยู่ต้องบอกเลยว่ามีโอกาสที่จะได้เจอรัก เขาเรียกว่าอาจจะทางออนไลน์หรือเป็นคนลูกครึ่งต่างชาติมีโอกาสจะมาตกหลุมรักคุณส่วนถ้าเกิดสถานะไม่ชัดเจนโอกาสจะชัดเจนถามว่ามีไหมต้องบอกว่ามีต้องบอกว่าคุณจะเป็นคนกำกำกำชะตาดวงความรักของตัวเองนะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยพยายามพูดดีคิดดีทำดีแล้วก็ยืนยันนะรักตัวเองให้มากแล้วความชัดเจนจะมาเยือนคุณนะส่วนคนที่มีคู่อยู่แล้วหรือมีแฟนอยู่แล้วช่วงเวลานี้นะอาจจะต้องเติมความหวานให้กันสักนิดสักหน่อย เนื่องจากสัปดาห์นี้เป็นไปได้ว่าอาจจะไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องความก้าวหน้ากันเยอะนะอย่าลืมหาเวลาเติมความหวานให้กันด้วยมันจะได้เติมพลังกำลังใจกันไปให้เรื่อยๆแล้วก็ความรักจะได้มีความมั่นคงแน่นแฟ้นมากขึ้นมากขึ้นด้วยนะคะใครรักคำนายอย่าลืมพิมพ์คำนายแล้วก็แชร์คลิปนี้ออกไปให้เยอะเพื่อยืนยันรับพลังงานของคุณยินดีด้วยนะคะ